เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox แบบ Untitled Boxing Game นะครับในครั้งนี้นะครับผมก็จะได้มาละเว้นพวก Plants versus. Zombies แต่ละ อี พี มั่งนะครับ ก็ขัดคลิปกันไปนะครับในครั้งนี้ผมก็จะมาแสดงความสามารถความโหดของมา Smash นะครับ ว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ ดีหรือเปล่านะครับ ก็มา Smash นะครับ มีโอกาส drop เพียงแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์มากเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่เยอะมากๆนะครับ ก็สุ่มได้ตามปกติง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูนะครับว่ามา Smash มันดีมากขนาดไหนครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ในส่วนของคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมารีวิวว่ามา Smash มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าเราไปหาคู่ต่อสู้ลงสังเวียนกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะหานานแน่เลย เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนเจอคู่ต่อสู้เนี่ย อ่าในไงคู่ต่อสู้ของเรา โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปสู้กันเลยนะครับผม โอเค อืม อันติดไปเรียบร้อยครับ ชนะแล้วนะ ซับตู้เรียบร้อย ถือว่าโหดใช้ได้เลยครับมา Smash เนี่ย แต่ว่าค่อนข้างมาออกชานครับ โอ้ ได้เงินมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมที่สองเลยนะครับผม เดี๋ยวเล่นอีกสักสองเกมให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับมา Smash เนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปหาคู่ต่อสู้เลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาสู้กันในสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเป็นว่าผมจะเล่นโซไปเลยแล้วกันครับ เรียบร้อยนะครับผม ตายไปแล้วนะครับผม เค โอ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นยังไงก็บ้างนะครับ กับมา Smash สองตานี้นะครับ ถ้าผมเล่นอาจจะไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าที่แมปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้านะครับ